สวัสดีครับ อยู่กับผมช่างเขียวสายแตกพี่น้อง มาดูรถเสี่ยเบียร์เป็นไรครับนี่ งานเข้าแล้ว ดูครับ เป็นไรปะ ถอดเพลาข้างแล้วพี่น้อง น่าจะรูดครับ
ขับรถมาให้เขาอะ
ฮะ ขับไปไหน อาการเป็นยังไงเสี่ย อาการเป็นยังไงครับ
ตุ้มเดียวเลยจบ
ตุ้มเดียว สาเหตุเกิดจากที่ลั่นปั้งเมื่อกี้ครับ ที่ขึ้นบ่อ เรียบร้อยเลยพี่น้อง บายศรีสู่ขวัญ <laughs> บายศรีสู่ขวัญไปเลย แหม จิบจิบ เสี่ยเบียร์บอกจิบจิบ โอ้ ถ้าขับรถโมบายมาได้ยิงแล้วนี่
นั่นเลย
เสียดายแต่
เสร็จแล้ว
เราก็ขึ้นนี่
ลากครับ ลากกลับบ้าน นี่
ช่างเขียวสาว สาว
ไหน
สาว
อู้ เดี๋ยวไปดูสาวก่อน แม่ วัวไล่ชนซะเนาะ มีแต่สีแดงต่างหาก นี่ก็จะเป็นทีมงานจีกตั๋วนะครับ ทีมงานจีกตั๋ว
อะไรวะ
อย่าไปตื่น
อย่าไปตื่น
เสี่ยเบียร์บอกอย่าไปตื่น สาเหตุน่าจะเกิด เดี๋ยวก็รู้ สาเหตุน่าจะเกิดจากยางใหม่นะผมว่า
มันลื่นอะไรเมื่อกี้ มันลื่นอะไรไม่รู้ แล้วมันก็ปั้งเลย
มันเป็นบักตรงนั้นน่ะ
กลับทั้งวันมันเคยลื่น ลื่น อย่าไปเสียว
เมื่อเช้าก็เปลี่ยนกากบาทครับ ตกเย็น
ดอกจอก
ดอกจอก
เสียงพลุ
ลั่นทีเดียวรู้เรื่องเลยพี่น้อง
ตุ้มเดียว
เออ ลือคลั่งผม
ลือ ลือจริงๆ พี่ยังตกใจเลยตอนพี่ถ่ายนะ
ผมสะดุ้ง
อู้ เสี่ยเบียร์ไม่ได้ยิน แต่ข้างในรถมันน่าจะ ดูทีม มาละ ทีมเวิร์ก ทีมเวิร์ก เมื่อกี้เปิดจมูกอยู่ปิดแล้ว เดินมาถึงปิด โอ้ <laughs> ทีมงานของเขา เขาจะมีอยู่สามชีวิต
สามชีวิต
<laughs> ไปแล้ว ไปวะ ระวังวัวชนเด้อเสื้อแดง
เด็กน้อยสามคน
เด็กน้อย หลบก่อน ทีมงานจิกตั๋วพี่น้อง เจ๊นาครับ มาดูหน้าเสี่ยเบียร์หน่อย เป็นยังไง อย่าไปตื่นพี่น้อง ธรรมดา ธรรมดารถใช้งาน
เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็รู้
จ้ะ ถ้าไม่อยากพังจอดไว้บ้าน
<laughs> เออ เถ้าแก่พูดถูก เถ้าแก่บอกถ้าไม่อยากพังจอดไว้บ้านครับ เฮ้ย จอดไว้บ้านก็พังเหมือนกัน เป็นกับยางใหม่นี่เลยไม่น่าเปลี่ยนเลยใช้ยางเก่าไม่เห็นเป็นไร ยางนี้มันเกาะดินเยอะไงใช่ไหม น้องเสียเบียร์เนาะ ใช่ไหม
ใช่ใช่
ไปถึงเอาบอลมยิงไปเดียวที่บ่อฟุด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 เนาะ นี่เราหาดินขายเที่ยวสัก50 บาทได้ป่ะเททิ้งแถวนี้
ทียังไงอ่ะออกยังไงอ่ะ
เข็นลงไปยกดำ
โอ้จะจอจุดแค่ វាមានដៃស្លាស់ស្លាស់អញចាក់ចូលទៅទេតាមទៅអញបីយ៉ាងចាក់គីអរ
คือหอยมาแต่เรื่อง
ต้องเอาดินไปทิ้งก่อน
ហើយ អូតូន ចេះเลย
เต็มรถเลยครับ อ๋อตอนนี้ไม่ไปเลยใช่ไหม
รูดมาแล้วข้างใน เละ
ตอนเบเลือตอนเจงหมดไปนะ
ตื่นมาน้อง 100%
100% เลยทัศนี่
ปิดตำนานเลยร็อกกี้บ้าพลัง เคยใหม่ภัยการ
ปีละชุดนะนี่
ใช่ไหม ไปสีนะ
โจ๊กไดซี
โอ้โอ้ดอกจอก
ไม่รู้รอบนี้จะเป็นอะไรไหมปกติไม่เคยมีอะไร
เออว่ะติดโจจำได้ ได้เตะมาเตะ
มีอะไรช่างเยอะ ช่างเยอะมีแต่ช่าง เคียวช่างทึง
มาแล้วไทย
ไทยนะ
ถึงที่เรือบ่
เคยใหม่ภัยการเรียบร้อยดี
เราสิแย่งสิย่างกิน
ใครนะ
เสียงมาจากนู่นสามแยก
ไอรอน
ก็ปีละตัวจริงๆนี่2 ปีละ
ใช่ไหม
2 ชุดละ
ผมต้องยกลูกอ่ะหมด คันในพลขับวัน
เปลี่ยน2 ชุดแล้ว
มันถูกกว่าฮิโน่ที่สุด อัน
เสียวเลย
ยนต์อะไรมันนะ
งานนี้เสียเบียร์ไม่ง้อเท่าแก่มีตังค์ในบัญชีเท่าไหร่
12,000
ตังใครเหรอ
12,000ตังค์ใครตังค์เท่าแก่ <laughs> มาแล้วตัวช่วยโน มาแล้วครับ จานเทิง รถปลอมรถ นี่รถปลอมจริงเลย ดูอ่ะเป็นรถจีนนะนี่ รถจีนดูตรงซื้อป่ะ <laughs> นี่ครับต้องใช้สโลแดงสโลส้มสโลส้ม ลากนะพี่น้อง จานเทิงครับ อ้อมอ้อม อันนี้ก็จะเป็นเสียวุ้นครับ ลากนะพี่น้อง
แต่วุ้นน่ะทำลิงหลัง เพชรน้องเรารู้อยู่ แม่ว่าฝนตกเลย
ไหนตอนเมื่อกี้ตอนที่มาฝนตกไหม นี่ครับ ขับสบายไปเลยเนาะ ฟังครับ เยี่ยว เยี่ยวสับปูนลม เพราะพูดไม่ถึงภาษาไม่
ก็ต้องเข้ากลาง
ผมวิ่งได้ก็ยังดอกโล
เขาได้ยัง
โอ้ โชคดีครับผม 5,500
เออสิ
ไม่ใช่ โอ้ แต่มันก็ต้องถอดล้างแหละ อันไหน
ถึงไหม พอดีเลยนะ ถอดออกหมดเลย
นี่ครับ
ไม่หักเลยเนี่ย โอ้ 11 ปีแล้วนี่
โอ้
ไว้เหรอ
25 ฟันบ่ เดี๋ยวพี่ถามให้ เดี๋ยวแป๊บนึง
25
น่าจะมีอยู่ นี่ครับ
เอาใส่เทนะ
เรียบร้อย เจอสาเหตุแล้วครับ นี่ สวย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย